สถานที่แปลกๆไม่ไม่
ไม่ต้องแปลกใจนะคะ
ไม่ต้องแปลกใจนะคะ <laughs> คือมันเป็นมันเป็นเวลาเร่งด่วนที่เราแบบรีบทำจริง
RePOT Live in Office เย
ๆ เย้้ วันนี้เราจะมาดู MV อะไรคะ MV อะไรที่เรา รีบนะรีบนะ
เทเจอ
Treasure น้องออก MV ตัวที่สองมาเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ไป ดูเล
I love you
ย นุ้ย อุ้ย
อุ้ย
มันข้างรักเหรอ
มีถ้านอนด้วยแล้วมีคนนอนแล้วดูเขา
อ่า
ขึ้นมายังไงให้หล่อ
อยากไปเที่ยวทะเลด้วยอ่ะ ว้าว
อุ้ยเพลงนี้ชอบชอบ
เออมันดีอ่ะ
ใช่ไหม ฉันชอบจังหวะ
จุดนี้น่ารัก อุ้ย
ลูกอูวะ
ไม่ใช่ลูกอุ้ยอีกคนนึง โอ้ยวัยรุ่นมากเลยอ่ะ
อุ้ยมีแบบ
อุ้ยลูกลูกชายลูกชายเอ็นเน่ลูกเต้า ว้าว
อ๋อ
อุ้ย อุ้ยกราฟิกข้างหลังดีจัง
ทำงานจริงๆเนี่ยเห็นไหมพี่ก็ดู
อืม
background เหมือนกัน แต่ว่า
โอ้ย
พี่อะกอง
อะไรก็เยอะขนาดนั้นอ่ะมึงตีไปถึงแบบ
ไปถึงดาว
ไม่ตีก็ดัง <laughs> กองอะไรคือไม่ตีก็ดัง ว้าว นี่อะไรอ่ะ
โซฟาลอยได้
อืม
เดี๋ยวอูตามจับฉากโซฟาลอยได้
เออจริงอุ้ยลูกฉันนี่คนหนึ่งลูกฉันนี่คนหนึ่ง อุ้ยมันหล่อจังอ่ะอุ้ยวันนี้มันดีจังอ่ะโอชิโนริ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมันมันน่ารักจังอ่ะ อุ้ยลูกอุ๊ ว้าว คุณกวน อยู่นะ
จริงถ้าฉันทำ
ปอยไม่เอาเราจะโดนตีน
อืมเจ็บเข่าไหมอ่ะ
เออทำโอ้โอ้โห โอ้ย อุ้ย อุ้ยมีน้ำมีน้ำอุ้ย นุ้ย
เออ
ไอไอไอเจ้าไอเจ้าตัวเล็ก
มันคือเด็กยักษ์อะ มันคือเด็กยักษ์
อุ้ยกางเกงเนื้อเจาะ แม่ตีนะเกงขาดขนาดนี้
เราชอบกองเขามากเลย
อุ้ย
ฉันชอบกองว่ะ
อุ้ย โอ้โห
มันมันมันจังเลยเนาะ
โอ้เพลงนี้ดีจัง
ฉันชอบฉันชอบมาก
มี feeling ทั้งแบบใสๆทั้งแบบ
เออมีทุกอย่างเลยอ่ะ
มันแมน
อันนี้เหมือน biker อ่ะแต่ว่าขี่จักรยานนะ
ๆเหมือนโยน
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยทำไมผู้หญิง
เดี่ยว เนซาดาเง
ตื้อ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 
แบบใจแม่
ใช่แม
ใจแม่
เธอแล้วยิ่งอยู่ในชุดนั้นอะชุดนักเรียน
่
เธอชอบฉันชอบชุดดำ
ลมแม่ จริงชอบชุดอะไร
ฉันชอบที่อยู่ในกองฉัน
สี
ฉันชอบชุดนักเรียน
ชอบที่ ฉันชอบชุด biker ที่ขี่จักรยาน ชอบสุดเลย
ชุดสีฟ้า
เออไม่ซ้ำกันเลิศ
ไม่แย่งกัน
ชอบฉากไหนมากสุด
ติดกองไหม อ๋อชอบท่า
เอาที่เธอชอบสิ
ท่าเหรอท่าแรกเลย ลงไปนอนคนแรกเลย
เก่งเวอร์เนาะ
เออ
ชอบวันนี้
แล้วก็เด้งขึ้นมา
ชอบไหนอ๋อนี
เนซาดาเงติด
่ เราชอบ
อย่างกวน
เราชอบฉาก biker แล้วแหละ เท่จังเลยอ่ะ
ไม่เธอชอบคนขี่จักรยานหรือเปล่า
เออเขาที่แบบ
ทำไม ขี่จักรยานเหรออื
เอาเขาไม่ได้ขี่จักรยานหรอคน
ม
backup อ่ะ
ทำได้ดู backup เหรอ
อ้าว
ฉันดูน้อง
เออเออ
แต่ MV นี้ฉันให้โยชิโนริยืนหนึ่งสำหรับฉัน
เอา ก็กูสิคะคุณ
ลองดูเขาสิ
ลูกเธอลูกเธอมัน ลูกเธอน่ะมันน่าตีนะ
เขาโผล่มาเป็น center ตอนหนึ่งเลยนะ
เขาน่ารักอะ
เขาน่ารักสิ
แต่ว่าเขา body มาเวลนะรู้จักปะหน้าคิตตี้ body มาเวล
อืมตอนนี้
เหรอ
อืม
จริงเหรอเรายังไม่เห็นตัวเขา
เออเออใช่แต่ว่าจังหวะที่เขา
โอ้
ทุบแขนนะ
แขนเขามีอ่ะ
แขนมันไอ้นี่
จะเป็นยังโยซอกสองเหรอ
อืมหน้าคิตตี้ body มาเวลอื
แขนมันหนามากอืมใช่ใช่เห็นอยู่เออ
ม จบไปแล้วมีความสุข
เนอซาดาเง
happy กับเพลงเพลงนี้ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฉันชอบฉันชอบ
เออจังหวะอะไรหลายๆอย่างมันดูแบบ ครบเครื่อง
ใช่มีตั้งแต่ใสๆมีชุดนักเรียนมีแบบช่างกล
เออ เราก็มีแบบ
ไม่ใช่
ลงไปเต้นในน้ำอะ
เออเออเออตอนที่ลงไปกิน
เออ เก๋ เย่ เป็น MV ที่ดีค่ะดีมากๆดีใจที่ได้ดูสักที
เย่
เย่ แล้วเดี๋ยวน้องจะออกเพลงอะไรมาอีกเดี๋ยวมาดูมาดูกันว่า
เชียแบบ
มีซาวตบมือว่ะ
มีซาวตบมือด้วย
แบบคนช่วย
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไง
อ่าโอเค
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บายบายบาย
บาย